พวกของเล่าปีทั้งสามคน เพื่อแสวงหาผู้คนที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ จึงออกเดินทางจากอิวจิ๋ว
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
ข้าก็เหมือนกัน
อย่าเพิ่งโอดครวญสิ อุ๊ยโอ้โหท้อง
โอ้ยเดินไม่ไหวแล้วล่ะ
ก็ข้าเองก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ
ทำไมไม่มีของกินเลยสักอย่างเนี่ย
เดี๋ยวหุย ทั้งหมดก็เพราะเจ้ากินเสบียงส่วนของพวกเราสามคนหมดเลยไม่ใช่หรือยังไง
เฮ้ยดอกหูน่า
SD กันดั้มสามก๊ก ตอนผู้เข้มแข็งกับผู้อ่อนแอ
โอ้โห โอ้ย
ฮะมีใครอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้ย หิว
ฮะแย่แล้วมีคนล้มอยู่ตรงนี้ด้วย
อุ้ยโอ้โหนี่เฮ้ยเฮ้ย
นี่พวกพี่ชายกินกันเก่งจังเลยนะครับ
โอ้ย เอาอีกเอาอีก
โอ้แหมคงจะหิวกันมากเลยสินะ
โอ้โห โดนแย่งซึ่งหน้าของข้า อุ้ยมาใหม่ ขอบพระคุณมากนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจกันหรอก อ๋อ
พวกท่านเป็นคนเดินทางแล้วอุตส่าห์มาไกลถึงชีจิ๋วแห่งนี้
ยินดีที่ได้พบ ตัวข้ามีชื่อว่าเล่าปี
ส่วนข้าเป็นผู้ปกครองดินแดนชีจิ๋วแห่งนี้นามว่าโตเกียม
ที่นี่เป็นดินแดนที่น่าอยู่จริงๆสงบสุขอยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นไปถึงหัวใจเลย
แถมข้าวก็อร่อยด้วย
ท่านกล่าวชมเกินไปแต่ว่าท่านเล่าปีมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ
ข้ามีความคิดว่า น่าจะมีสถานที่ที่ต้องการพวกข้ามีผู้คนที่พวกข้าน่าจะพอช่วยเหลืออะไรให้กับพวกเขาได้อยู่จะออกเดินทางครับ
นั่นเป็นความตั้งใจที่วิเศษมากจริงๆถ้าไม่รังเกียจขอเชิญพวกท่านพักอยู่ที่นี่ได้ตามใจชอบเลย
ขอบพระคุณครับ แต่ข้าขอรับไว้แค่น้ำใจ
ท่านโตเกียมครับ
มีอะไรล่ะ
หน่วยสังเกตการแจ้งมาว่าทางตะวันตกมีกองทัพใหญ่กำลังเคลื่อนพลมุ่งหน้ามาที่นี่ครับ
อะไรนะ
ฮะ
ต้องทำอะไรเขาสักอย่างแล้ว
ท่านโตเกียม
ขออภัยตัวข้าอายุมากแล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่
ถ้าอย่างนั้นเรื่องต่อสู้ให้พวกเราจัดการเอง
จะต้องช่วยเหลืออะไรพวกท่านได้บ้างแน่ๆ
แต่ว่าพวกท่านเป็นแขกที่มาเยือนดินแดนของเรา
ให้พวกข้าได้ตอบแทนบุญคุณของท่านบ้างเถอะนะ
ใช่แล้วล่ะ ไปเถอะกวนอูเตียวหุย
ทราบแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
ช่างเป็นคนหนุ่มที่จิตใจดีงามอะไรเยี่ยงนี้
นั่นน่ะเหรอศัตรู
บุกรุกดินแดนสงบสงบแบบเนี้ยมันเป็นใครกัน
นั่นมันหรือว่า โจโฉ
โจโฉ
ไม่ได้พบกันนานเลยนะเล่าปี จะมาทำอะไรที่ฉีจิ๋ว
ข้าต่างหากที่ต้องถามเจ้าโจโฉ ทำไมเจ้าถึงต้องมารุกรานที่นี่ด้วย
ข้ากำลังต่อสู้เพื่อนำเอาความสงบสุขกลับคืนสู่มิริชา
เจ้าพูดอะไร ที่ดินแดนแห่งนี้สงบสุขภายใต้การปกครองของท่านโตเกียมอยู่แล้ว
ความสงบสุขต้องสร้างขึ้นด้วยกำลัง โตเกียมที่อ่อนแอไร้กำลังแบบนั้นไม่คู่ควรหรอก ในวันที่แผ่นดินมิริชาอยู่ภายใต้การปกครองของข้าความสงบสุขที่แท้จริงจึงจะบังเกิด
อะไรกัน แบบนั้นมันก็เหมือนกับที่ตั๋งโต๊ะทำนะสิ
พูดไปเจ้าคงไม่เข้าใจสินะ ข้าคือโจโฉ มันผู้ใดที่กล้าขัดขวางงานใหญ่ของข้าไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ต้องตายสถานเดียว
ถ้างั้นนะโจโฉข้าจะเป็นคนหยุดเจ้าให้ดูเอง
ท่านเล่าปี
เอาจริงเหรอพี่ใหญ่
นึกไม่ถึงว่าเจ้ากับข้าที่ร่วมกันต่อสู้ปราบตั๋งโต๊ะในตอนนั้น วันนี้จะต้องเผชิญหน้ากันในฐานะของศัตรูแบบนี้
เล่าปีเจ้าคือบุรุษที่ถูกฟ้ากำหนดมาให้ต้องมากลายเป็นคู่ต่อสู้ของข้า โอ้
อย่า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย นี่
ทำไมล่ะ ทำไมเจ้าถึงต้องรบราฆ่าฟันเพื่อทำลายความสงบสุขที่มีอยู่แล้วด้วย
ราษฎรคือผู้อ่อนแอผู้อ่อนแอต้องอยู่ภายใต้การคุ้มครองของผู้เข้มแข็งจึงจะอยู่เย็นเป็นสุข ดังนั้นแล้วการที่ข้าจะได้เป็นผู้ปกครองราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินมิริชานี่แหละคืออุดมคติของข้า
ผิดแล้ว ไม่ว่าจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอแต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้โดยไม่แบ่งแยกต่างหากล่ะคือโลกในอุดมคติ
ฮะดาบมังกรจักรพรรดิ
ไม่มีทางรับไปซะ ดาบเพลิงสีชาติ
อย่า ดาบดาวมังกร หน่อยเนี่ย เฮ้ย โจโฉ
เล่าปี วันนี้พอเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน แต่เจ้าจงจำไว้ให้ดี เล่าปี วิธีการของเจ้า แม้แต่ชีจิ๋วแห่งนี้เจ้าก็รักษาไว้ไม่ได้หรอก
อย่าดูถูกพี่ใหญ่ของข้านะ
ช้าก่อนเตียวหุย
ลาละ
รอดพ้นไปได้ งั้นเหรอ
ท่านเล่าปี
ฮะ
แย่แล้ว ท่านโตเกียม
ว่าไงนะ
แม้แต่ท่านโจโฉเองก็ยังต้องใจอ่อนให้เล่าปีสินะ
ว่าไงนะ
แม้จะต่างวิธีการแต่ผู้ชายคนนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องการให้เมริชาสงบสุข
ความคิดแบบนั้น ความสงบสุขไม่มีทางบังเกิดหรอก
ถ้าอย่างนั้นทำไมท่านถึงถอยทัพล่ะ
งานใหญ่ของข้าเพิ่งจะเริ่มก้าวแรก ข้าไม่อยากเสียกำลังรบ ไปกับการต่อสู้กับพวกนั้น มันก็เท่านั้น
ท่านโตเกียมแข็งใจไว้ก่อนนะครับ
พี่ปูลืมตาก่อนสิ
ท่านโตเกียม
ท่านเหล่าปี ท่านปกป้องดินแดนชีจิ๋วแห่งนี้เอาไว้สินะต้องขอบคุณท่านจริงๆ
ไม่หรอกข้าก็แค่
คนเราลืมที่เคารพซึ่งกันและกันจนกลายเป็นยุคสมัยที่ต่างฝ่ายต่างก็จ้องแต่ที่จะเอารัดเอาเปรียบกัน การที่คนเช่นอย่างท่านมาเยือนดินแดนชีจิ๋วแห่งนี้นับว่าเป็นบุญวาสนาจริงๆตัวข้าอายุปูนนี้แล้วข้ารู้ตัวเองดีว่าเวลาที่ข้าจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เหลือน้อยเต็มที
ท่านอย่าพูดแบบนั้นสิ
เรื่องเดียวที่ข้ายังห่วงอยู่ก็คือข้ายังหาผู้ที่จะมาปกครองดินแดนชีจิ๋วแห่งนี้ให้สงบร่มเย็นต่อจากข้าไม่ได้ยังไงล่ะ แต่บัดนี้ข้าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นอีกต่อไปแล้ว ท่านเล่าปีข้าขอฝากดินแดนชีจิ๋วแห่งนี้เอาไว้กับท่าน
ท่านว่าอะไรนะ อะไรกัน จะให้ข้าปกครองชีจิ๋วแห่งนี้นะเหรอ ข้าทำไม่ได้หรอก
คนเราจะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่เหมาะสมกับความสามารถของตนเองท่านเล่าปีไม่ใช่แต่เฉพาะชีจิ๋วเท่านั้นแต่ท่านคือผู้ที่ถูกฟ้าลิขิตให้มีหน้าที่นำความผาสุกกลับคืนสู่แผ่นดินมริชาแห่งนี้โปรดดูแลชีจิ๋วแห่งนี้และราษฎรชีจิ๋วทุกคน ให้พวกเขาอยู่เย็นเป็นสุขด้วย
ท่านโตเกียม
ข้าดีใจที่ได้พบกับท่าน
ท่านโตเกียม ท่านโตเกียม
ผู้ข้าก็ขอร้องท่านด้วย
ช่วยเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วให้กับเราด้วยเถอะ
ทุกคนไว้ใจเราขนาดนี้
ของมันแน่อยู่แล้วชาวบริชาทุกคนไม่ว่าใครต่างก็พากันชื่นชมพี่ใหญ่เล่าปีทั้งนั้นน่ะ
ท่านเล่าปี ตอนนี้ล่ะที่ชาวชีจิ๋วและดินแดนแห่งนี้กำลังต้องการท่าน
ฮะ ทุกคนกำลังต้องการข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ
ได้โปรด
จากคำร้องขอของโตเกียมและราษฎรเล่าปีจึงตัดสินใจขึ้นเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วในที่สุด
聖なる玉璽祈りを胸に抱き、いつかたどり着くまだ見ぬ故郷へ。カオスの渦がざわめき出す時、男は燃え上がる。風を裂き闇を切る、信じるままに魂に導かれ、ミリシャ伝説の国へ。邪悪はびこる世界、歪んだ支配の罠、打ち砕く勇者たち。傷跡も癒えぬまま戦い続けるのさ。 Justice for the Brave Legend 輝く星掴み取るまで。
อสูรร้ายจากนรกคืนชีพอีกครั้ง SD กันดั้มสามก๊กตอนต่อไป ภาพหลอนที่พลั่นพรึง